สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการเรียงลำดับข้อมูลแบบผสาน หรือ Merge Sort การเรียงลำดับข้อมูลแบบผสาน หรือ Merge Sort มีวิธีการคือ แบ่งชุดข้อมูลออกครั้งละสองส่วน และจะทำซ้ำจนข้อมูลถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ ส่วนละหนึ่งข้อมูล หลังจากนั้นนำข้อมูลครั้งละสองส่วนมาเปรียบเทียบและจัดเรียงต่อกันจนครบทุกข้อมูล ตัวอย่างชุดข้อมูล ขอหยิบยกการเปรียบเทียบหมายเลขของห่วงยาง ประกอบด้วย ห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ ห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด ห่วงยางเบอร์ สิบเจ็ด ห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก ห่วงยางเบอร์ สิบเก้า และห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด จะเห็นว่ามีกลุ่มของห่วงยางอยู่ หก อัน ทำการแบ่งครึ่งจนกว่าห่วงยางจะถูกแยกออกจากกัน จะได้กลุ่มที่หนึ่งประกอบด้วยห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ ห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด ห่วงยางเบอร์ สิบเจ็ด และกลุ่มที่สองประกอบด้วยห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก ห่วงยางเบอร์ สิบเก้า และห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด ทำการเปรียบเทียบกลุ่มที่หนึ่งซึ่งมีห่วงยางอยู่สามอันได้แก่ ห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ ห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด และห่วงยางเบอร์ สิบเจ็ด ให้ทำการแบ่งครึ่งจนกว่าห่วงยางจะถูกแยกออกจากกัน จะได้ห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ ห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด และห่วงยางเบอร์ สิบเจ็ด ที่ถูกแยกออกมา จะเห็นว่าในห่วงยางกลุ่มที่หนึ่งยังมีห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ และห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด ที่ยังติดกันอยู่สองอัน ให้ทำการแยกห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ ออกจากห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด เมื่อห่วงยางถูกแยกออกจากกันแล้ว เริ่มเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก โดยทำการเปรียบเทียบในกลุ่มที่หนึ่ง ให้เปรียบเทียบห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ กับห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด ก่อน จะเห็นว่าห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ มีค่าน้อยกว่าห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด ให้นำห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ มาจัดเรียงก่อน แล้วนำห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด มาจัดเรียงโดยต่อท้ายจากห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ จะได้กลุ่มของห่วงยางที่ประกอบด้วยห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ และห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด นำกลุ่มของห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ และห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด มาเปรียบเทียบกับห่วงยางเบอร์ สิบเจ็ด โดยเริ่มจากการเปรียบเทียบห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ กับห่วงยางเบอร์ สิบเจ็ด ก่อน จะเห็นว่าห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ มีค่ามากกว่าห่วงยางเบอร์ สิบเจ็ด ให้นำห่วงยางเบอร์ สิบเจ็ด มาจัดเรียงก่อน เมื่อห่วงยางเบอร์ สิบเจ็ด ถูกจัดเรียงแล้ว ทำให้ห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ ไม่มีห่วงยางมาเปรียบเทียบ ดังนั้นให้นำห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ และห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด มาจัดเรียงโดยต่อท้ายจากห่วงยางเบอร์ สิบเจ็ด จะได้กลุ่มที่หนึ่งที่ถูกจัดเรียงแล้วประกอบด้วย ห่วงยางเบอร์ สิบเจ็ด ห่วงยางเบอร์ ยี่สิบสี่ และห่วงยางเบอร์ สามสิบเอ็ด จากนั้นทำการเปรียบเทียบห่วงยางกลุ่มที่สอง ซึ่งมีห่วงยางอยู่สามอันได้แก่ ห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก ห่วงยางเบอร์ สิบเก้า และห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด ให้ทำการแบ่งครึ่งจนกว่าห่วงยางจะถูกแยกออกจากกัน จะได้ห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก ห่วงยางเบอร์ สิบเก้า และห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด ที่ถูกแยกออกมา จะเห็นว่าในห่วงยางกลุ่มที่สองยังมีห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก และห่วงยางเบอร์ สิบเก้า ที่มีห่วงยางติดกันอยู่สองอัน ให้ทำการแยกห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก ออกจากห่วงยางเบอร์ สิบเก้า เมื่อห่วงยางถูกแยกออกจากกันแล้ว เริ่มเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก โดยทำการเปรียบเทียบในกลุ่มที่สอง ให้เปรียบเทียบห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก กับห่วงยางเบอร์ สิบเก้า ก่อน จะเห็นว่าห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก มีค่ามากกว่าห่วงยางเบอร์ สิบเก้า ให้นำห่วงยางเบอร์ สิบเก้า มาจัดเรียงก่อน แล้วนำห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก มาจัดเรียง โดยต่อท้ายจากห่วงยางเบอร์ สิบเก้า จะได้กลุ่มห่วงยางที่ประกอบด้วยห่วงยางเบอร์ สิบเก้า และห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก จากนั้นนำกลุ่มของห่วงยางเบอร์ สิบเก้า และห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก มาเปรียบเทียบกับห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด โดยเริ่มจากเปรียบเทียบห่วงยางเบอร์ สิบเก้า กับห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด ก่อน จะเห็นว่าห่วงยางเบอร์ สิบเก้า มีค่าน้อยกว่าห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด ให้นำห่วงยางเบอร์ สิบเก้า มาจัดเรียงก่อน เมื่อห่วงยางเบอร์ สิบเก้า ถูกจัดเรียงแล้ว พบว่าในกลุ่มห่วงยางยังเหลือห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก ให้ทำการนำห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก มาเปรียบเทียบกับห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด จะเห็นว่าห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก มีค่าน้อยกว่าห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด ให้ทำการนำห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก มาจัดเรียงโดยต่อท้ายจากห่วงยางเบอร์ สิบเก้า เมื่อห่วงยางเบอร์ สิบเก้า และห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก ถูกจัดเรียงแล้ว ทำให้ห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด ไม่มีห่วงยางมาเปรียบเทียบ ดังนั้นให้นำห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด มาจัดเรียงโดยต่อท้ายจากห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก จะได้กลุ่มของห่วงยางที่ถูกจัดเรียงแล้วกลุ่มที่สองประกอบด้วย ห่วงยางเบอร์ สิบเก้า ห่วงยางเบอร์ ห้าสิบหก และห่วงยางเบอร์ เก้าสิบเอ็ด เมื่อได้กลุ่มห่วงยางทั้งสองกลุ่มที่ถูกจัดเรียงแล้ว ให้ทำการนำทั้งสองกลุ่มมาเปรียบเทียบจากน้อยไปหามาก โดยเริ่มจากห่วงยางอันแรกในกลุ่มที่หนึ่ง คือห่วงยางเบอร์สิบเจ็ด และห่วงยางอันแรกในกลุ่มที่สอง คือห่วงยางเบอร์สิบเก้า จะเห็นว่าห่วงยางเบอร์สิบเจ็ด มีค่าน้อยกว่าห่วงยางเบอร์สิบเก้า ให้นำห่วงยางเบอร์สิบเจ็ด มาจัดเรียงก่อน แล้วนำห่วงยางอันถัดไปในกลุ่มที่หนึ่ง คือห่วงยางเบอร์ยี่สิบสี่ มาเปรียบเทียบกับห่วงยางเบอร์สิบเก้า จะเห็นว่าห่วงยางเบอร์ยี่สิบสี่ มีค่ามากกว่าห่วงยางเบอร์สิบเก้า ให้นำห่วงยางเบอร์สิบเก้า มาจัดเรียงก่อน แล้วนำห่วงยางอันถัดไปในกลุ่มที่สอง หรือห่วงยางเบอร์ห้าสิบหก มาเปรียบเทียบกับห่วงยางเบอร์ยี่สิบสี่ จะเห็นว่าห่วงยางเบอร์ยี่สิบสี่ มีค่าน้อยกว่าห่วงยางเบอร์ห้าสิบหก ให้นำห่วงยางเบอร์ยี่สิบสี่ มาจัดเรียงก่อน แล้วนำห่วงยางอันถัดไปในกลุ่มที่หนึ่ง คือห่วงยางเบอร์สามสิบเอ็ด มาเปรียบเทียบกับห่วงยางเบอร์ห้าสิบหก เมื่อห่วงยางเบอร์สามสิบเอ็ด ถูกจัดเรียงแล้ว ทำให้ห่วงยางในกลุ่มที่หนึ่ง ถูกจัดเรียงทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นให้นำห่วงยางเบอร์ห้าสิบหก และห่วงยางเบอร์เก้าสิบเอ็ด มาจัดเรียงโดยต่อท้ายจากห่วงยางเบอร์สามสิบเอ็ด กลุ่มห่วงยางได้ถูกจัดเรียงจนครบทุกอันแล้ว จะได้ห่วงยางเบอร์สิบเจ็ด ห่วงยางเบอร์สิบเก้า ห่วงยางเบอร์ยี่สิบสี่ ห่วงยางเบอร์สามสิบเอ็ด ห่วงยางเบอร์ห้าสิบหก และห่วงยางเบอร์เก้าสิบเอ็ด ทำให้การจัดเรียงข้อมูลแบบผสานเสร็จสมบูรณ์แล้ว จะเห็นได้ชัดว่าการเรียงลำดับข้อมูลแบบผสานนั้น เป็นการเรียงลำดับที่มีประสิทธิภาพที่ดีอย่างหนึ่ง โดยมีการทำงานสองส่วน ส่วนแรก ทำการแบ่งข้อมูลทีละสองส่วน จนแยกออกเป็นส่วนๆ และจะเริ่มนำแต่ละส่วนมาเปรียบเทียบและผสานเข้าด้วยกันจนครบทุกข้อมูล การเรียงลำดับข้อมูลแบบผสานหรือ Merge Sort ก็ได้จบลงไปแล้ว หวังว่าทุกๆท่านจะได้รับประโยชน์จากการนำเสนอนี้ และขอขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ